สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ในวันนี้กลับมาเจอกับคุณครูกี้อีกเช่นเคยนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ ในวันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำสระเออ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดทบทวนสระเออกันนะคะ มาค่ะเด็กๆ ไปเริ่มอ่านคำสระเออกันดีกว่าค่ะ คำสระเออที่ไม่มีตัวสะกด จอเออเจอ อเออเออ ปรอเออเปรอ กลอเออเกลอ บลอเออเบลอ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสระเออ เวลาไม่มีตัวสะกด รูปสระ สระเอ และตัวออ่างจะคงรูปนะคะ เมื่อเราฝึกอ่านสระเออที่ไม่มีตัวสะกดแล้ว ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำสระเออที่มีตัวสะกดกันค่ะ บอเออกอเบิก กอเออดอเกิด จอเออดอเจิด ปอเออดอเปิด ให้นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ ดอเออนอเดิน อเออนอเอิน จอเออมอเจิม ดอเออมอเดิม ตอเออมอเติม นักเรียนสังเกตอีกไหมคะว่าสระเออ เวลามีตัวสะกดค่ะ รูปออ่างนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสระอิ จะวางไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะนักเรียน เมื่อสระเออ มีตัวสะกดที่เป็นตัวยอยักษ์นะคะ รูปตัวออ่างจะลดรูปหายไปค่ะนักเรียน และจะเหลือแค่ตัวสะกดนะคะ และสระเอที่วางไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ เช่นคำว่า กอเอยอเกย ตอเอยอเตย อเอยอเอย ปรอเอยอเปรย เมื่อเราฝึกอ่านคำสระเออ มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดกันไปแล้วนะคะ และยังได้รู้ข้อแตกต่าง สระเออที่มีตัวสะกด เป็นพยัญชนะตัวอื่น และพยัญชนะตัวยอยักษ์นะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ ในหนังสือหลักภาษาไทยเล่มที่ 1 นะคะ หน้าที่ 46 ค่ะนักเรียน อ่านคำสั่งพร้อมกันค่ะ เติมคำที่ใช้สระเออ ลงในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมาย จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 18 คำนะคะ ให้นักเรียนเติมไปก่อนค่ะ แล้วคุณครูจะเฉลยนะคะ หลายคำนะคะ นักเรียนหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย อาจจะยังไม่รู้คำตอบ ก็เว้นว่างไว้นะคะ ให้หนูทำข้อที่ทำได้ค่ะ แล้วเราจะมาเฉลยพร้อมกันนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเรามาเฉลยพร้อมกันค่ะ มาเริ่มที่คำที่ 1 กันเลยนะคะ การทำเป็นประจำสม่ำเสมอ นั่นก็คือคำว่า สม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ให้เติมลงไปเลยนะคะ คำที่สองค่ะ ลงท้ายด้วยคำว่ามอง คำว่าอะไรคะนักเรียน คำว่าเหม่อมองนั่นเองค่ะ ให้เติมลงไปเลยนะคะ หอมอเออเมอไม้เอกเหม่อนะคะเหม่อมอง คำต่อไปค่ะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าละ ในหัวข้อนี้นะคะจะได้สองคำเลยค่ะนักเรียน คือคำว่า ละเมอ แล้วก็คำว่าอะไรคะ อีกหนึ่งคำค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ยคำว่าละเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะ อาการพูดมากพูดไร้สาระลงท้ายด้วยคำว่าเจ้อ คือคำว่าอะไรคะนักเรียน คือคำว่าเพ้อเจ้อนะคะ ต่อมาค่ะ ลงท้ายด้วยคำว่าเรอ เป็นอาการที่ไม่สนใจทำในสิ่งที่ควรทำค่ะ คือคำว่าอะไรคะ คือคำว่าเผลอเรอนะคะ ให้เติมลงไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าชัก เป็นกีฬาชนิดหนึ่ง จะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย คือคำว่า ชักกะเย่อนะคะ ต่อมาค่ะ ลงท้ายด้วยคำว่าแข็ง มีกลิ่นหอม มีสีเหลืองค่ะนักเรียน คือคำว่า เนยแข็งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มีสีเขียว มีกลิ่นหอมก็คือใบเตยนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ชมอะไรนะคะ ชมอะไรคะนักเรียน เวลาเราทำความดีแล้วเราก็โดนชมเชยนะคะ ถูกชมเชย ต่อมาค่ะ เป็นอาการร่าเริงแจ่มใส มีคือคำว่าร่าเริงนะคะ คุณครูเฉลยไปแล้ว ต่อมาค่ะ การสนับสนุนให้เราทำสิ่งต่างๆ คือคำว่าอะไรคะ ส่งอะไรคะ ส่งเสริมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ บัตรอะไรคะ เวลาเราไปงานต่างๆ เราก็ต้องมีบัตร ก็ก่อนเข้างานค่ะ เราต้องยื่นบัตร บัตรอะไรคะ บัตรเชิญค่ะ บัตรเชิญนะคะ ต่อมาค่ะ ลงท้ายด้วยคำว่าทาง คำว่าอะไรคะ คำว่าเดินทาง ต่อมาค่ะ เปิดได้สองคำค่ะ คำนี้ นักเรียนหลายคนอยากเปิดมากเลยคำที่หนึ่งคือเปิดเผย อีกหนึ่งคำคือเปิดอะไรคะ หลายคนคิดถึงคุณครู คิดถึงโรงเรียนแล้ว คือคำว่า เปิด เปิดอะไรคะ คือคำว่าเปิดเทอมนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ เพลิด เพลิดอะไรคะนักเรียน เพลิดเพลินนะคะ อาการที่สนุกไม่รู้เบื่อเลย เล่นกับเพื่อนใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ขึ้นต้นด้วยคำว่ามาตรา มีวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ มาตราเกิลนั่นเองค่ะ มาตราเกิลนะคะ โดยคำนี้นะคะ สระเออ จะเป็นคำโบราณ จะมีสามคำค่ะ คือคำว่าเกิล คำว่าเทอม แล้วก็คำว่าเทินนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ สันอะไรคะนักเรียน สรรอะไรคะสรรเสริญนะคะสอเออรอสอรอเอนอเสริญนะคะ มาคำสุดท้ายค่ะคำว่าอะไรคะนักเรียน ลงท้ายด้วยคำว่าต้นก็คือคำว่าเริ่มต้นนั่นเองค่ะให้นักเรียนทุกคนเขียนลงไปเลยนะคะ เมื่อเราทำแบบฝึกหัดเสร็จกันแล้วนะคะทีนี้คุณครูก็มีข้อสอบมาให้นักเรียนทำค่ะ นั่นก็คือข้อสอบในหนังสือหลักภาษาไทยเล่มที่1นะคะหน้าที่47จำนวน5ข้อค่ะโดยข้อสอบ5ข้อนี้คุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ เติมดอกไม้ในขีดนะคะในขีดที่เขาเว้นว่างไว้หน้าข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนทุกคน ทำด้วยความตั้งใจนะคะ5ข้อนี้จะเก็บคะแนนนะคะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปทั้งแบบฝึกหัดหน้าที่46แล้วก็หน้าที่47นะคะ ส่งเข้ามาใน ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะเพราะว่าจะมีข้อสอบนะคะ สำหรับวันนี้เราก็เรียนจบแล้วค่ะอย่าลืมทำข้อสอบกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกี้ก็สอนจบแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ